แซ่บบ่อร่อย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
แซ่บแล้วกินละลายเจ้า
มื้อนี้เอ้ยอ้นเฮ็ดของกินแซ่บๆสู่กินพี่น้อง
มามามา
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เห็นน้ำกันเห็นน้ำกัน
สบายดีจ้า
ใช้ลูกได้พูดกับคุณทอด
อันได้รอได้
ไปหน่อยพุ่นพุ่นไปหน่อยลูก
<laughs> หายแล้วหายแล้ว
เป็นหนัง
อิ่มแล้วบ่อิ่มเข่าแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ปล่อยลูกเล่นเลยปล่อยลูกเล่นเลย
ไปขอบกับมือลงเบิ่งค่ะ
อยากไปเบิ่งควาย
อยากลงมาเบิ่งงัวเบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่น
เบิ่งงัวหน่อยไปไป
ตำมักถั่ว
ไปเบิ่งงัวหน่อยมะ
กะ
ใช้เบิ่งเบิ่งมา
ทอดเขียดตำมักถั่วแล้วก็ก้อยหอยแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้อง
ก้อยหอย
ฝีมือเอ้ยอ้นใหญ่
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคนกินข้าวเด้อ
มันเป็นไง
มาพี่น้องมามากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ครับครับ
ได้บ่
ครับ
เอาไม่ใช่สิ เอาละเนาะเอาเบิ่งเบิ่ง
มาเด้อจ้าทุกผู้ทุกคนกินข้าว
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
แซ่บแซ่บก้อยหอยหมดใส่ก้อยโอดบอกไปกุ้ง
ได้บ่
มากินกับน้องอนนท์คนขี้ดื้อ
เอ้ยก่อน ไปก่อนหน่อยหนึ่งบักลาย
เด้อพี่น้อง
ก่อนเอาสามนี่พอ
น่ะ
กินทอดกบหน่อยตำบักถั่ว
ไปจะไปเห็ดเบิด
จ้า
นี่เด้อ
กินบ่หมดดอกเห็นนะ
มีแต่ของแซ่บๆนี่
ตามไปยัง
อืมตาม ขอถามนะ
ตามไปตามมาหุงวะ อย่างแล้วค่ะเจ้ายังเฮ็ด คนน้อยเฮ็ด
เอาละ
ยังน้อยเฮ็ด
ไปกินกบหน่อยเด้อ
นี่เป็น
เฮียนรหัส แต่ว่าเฮามาสายนี่แล้วจะต้องเป็น เข้าใจบ่
หลีกเลี่ยงบ่ได้บ่
หลีกเลี่ยงบ่ได้ไม่ต้องเป็น จะต้องเฮ็ด
หาลูกมาเบิ่งอืมบ่มีนะลูกอืม บ่มีลูก
ป่นกับแซ่บนะคุณ
อืมเพิ่นเบิ่งโม่ได้เบิ่งโม่ได้
โอ้หมักถั่วพูเต็มอยู่
ใช้ลูกเด้อ โอ้ยลูกเอ้ย
เนี่ยไม่บ่ยาก เราไม่ซื้อสองพันสามพันก็ซื้อ
ซื้อตลอดเลย
อืม
แบบนี้นะเนี่ยบริติดมากินนะ
บ่คือยากใช่มันบอก
เห็นลายแล้วบ่ยาก มีเองเด้
คันบูมี่แหละอยู่ตลาดเห็นบ่ได้น้ำถั่วพูเลยซื้อรถ
ดีเฮ็ดเองก็บ่ยากนะ
ลองคือเห็นแดดมาเมื่อมากเลย
ผ้าห่มอันนี้ประจำเลยแหละพื้นนี้
อืม
อืม
ซักดูเอ้ยจนขาวอ่ะ
นี่มันจะหมดเปื้อนเนาะ
<laughs> สิเปื่อยอย่างที่ล่ะจากฤดูอะไร
อืมครับก็หา
แซ่บบ่
ตามันน่ะบ่อันนี้ไปซอยกัน
เนาะ
ค่ะ
ระวังเป็นเมานะ
กินอันหนึ่งก็เป็นยังเนาะกินหลายๆอัน
ไม่เลยสามสี่อันหมดเป็นยังดอก
ปานนั้น
แล้วเขากินแล้ว
ปานนั้นนอนเนี่ยมาแห้ง
น่ากินอยู่ที่ขั้น
เอ้ยหยำไปแล้วหนึ่งเลย
ที่ขั้นเอาอันน่ะนุ่มแมนตามัน เบิ่ง
เบิ่งควายบ่เคยเห็นควาย
อืมให้เบิ่งมันดอก เป็นยังอยู่ซื่อๆ
นี่แหละพี่น้องกำลังดื้อ
คอยสิซื้อคอกมาใส่ หลอกกระโตไว้
บ่อยู่ ตอนนี้บ่อยู่ห้องครับหมด
หายเนาะ
ให้
บอก
บ่อยู่เนาะหายเนาะ
บ่อยู่
อืม
เอามันใส่คอกมะนาว
เปลี่ยนกันกินเอา
เอามะนาวใส่คอกไว้เลยเลยเหอะ
บ่เด็กหน่อยบางคนน่ะค้างก็อยู่เนาะ
ก็รีบไป
เนาะครับผู้หญิงบ่ดื้อปานใด คันผู้ชายน่ะบ่อยู่
บ่อยู่เลยอันนี้ให้
ก็
ผู้ชาย
อืม
เอโกสามเถื่อแล้วก็ยังผู้ชายอยู่
เอา
ขังเลยสะออน
ดีล่ะ ยิงกับผู้ชายเลยเนาะ
กินข้าวแล้วจะเข้าไปเบิ่ง
ผู้ที่หายเนาะปล่อยถิ่มไปในห้องแอร์ผู้ที่สะปฏิ
ผู้ใดโชคดีพี่น้องชายหนึ่งหญิงหญิงหนึ่ง อยากได้เด้อ
พ่อ
คู่กันแล้วเด้อเนาะ
บ่พ่อก็พ่อเอาน่ะ
บอกเอา
อืมเขาสิมีปัญญาเลี้ยง ผู้หมื่นเลี้ยงเล็กน้อยความใส่เงิน
เดี๋ยวเงินจะจ้างแล้วก็เอาอีกคนนึงมาเจ้ากัน
อืมเอาอีกคนหนึ่งเลยเจ้าคุณเจ้า
วันนี้ยังหนุ่มยังน้อยมาเท่ามากหรอวะ
ทางมงก่อน
อามนสี่ห้าปีก่อน
เอาช่าง หันลายชุดกับประมาณสามแหละพ่อรถ สามคน
สองคนนี่จะ
อย่าแป้วหอดสี่หอดหาเถอะ
สิไหวหรือบ่
จักแล้วมูลเจ้าลายเธอเอารถ เอ้ยเธอบ่มีมูลเธอโอ้ย
เต็มที่นี่สองคนนะ
แล้วคันมีมูลให้ลูกหลายเลยเอารถ
คือกันเฮาก็บ่ได้มีทางไหน
ดินเจ้าบ่คือกว้างนะ
โอ้ยกว่า
เขาปลูกปุระแจปุแจก็ได้นะเอื้อยไปปลูกซ้ายจะเบิ่ง
บ่ได้ก็ตีกัน
อืมสิบ่ได้ก่อขึ้นเทิงคุณบอก ไม่ได้เขาตีกัน
ตรงแรกมีเงินหรือซื้อตัวสรุปมาจากกันเลย
อาจารย์ได้อดเลย เอออยากได้อยู่
เนาะเอาต่อนี่ไปเนาะบ่ดีงามนะ
สรุปไปเลย เฮ็ดยังไงได้อีกเฮ็ดบ้านพักก็ได้
แนมปุ๊บแล้วบ้านพักแขกกูแข่งมาหมดแล้ว
เออคือแข่งนั่งน้อยนะ
บันพักกูแกง
บ่เพิ่นบ่เช่าเป็นเรือนเขาเพิ่นเฮ็ดเช่าชั่วคราว
รายวันรายเดือนบ่คันหลายๆก็มีคนเข้ามาแล้วคันบ้านพักหลาย
อืม
มันดึงดูด
ตามตัวเอ้ยสิมีปานนั้นคือโอน
เอาได้นะ
ให้เอ้ยถึกลอตเตอรี่ก่อน
ว่าบ่ได้มันเนาะ
เราก็ได้ดวงคนนอก
ยังกับบ่
รางวัลที่
เดี๋ยว
แน่นอน
หนึ่ง
มีน้ำลูกก็มีเนาะ
ซื้อไวๆเด้ออันนั้น
รางวัลที่หนึ่งสองใบซ้อนยังไงได้
เอาพันไว้ก่อนเด้อ สิเฮ็ดบ้านพักสองชั้นสามชั้น
อืม
สามชั้นโลด
<laughs> ให้ลุงเลาะเก็บเงินแบบนี้ เสารายวันรายเดือน อยากรายเดือนก็ได้รายวันก็ได้
น้อย
รายเดือนก็เก็บแต่
จำตัวรถเจ้า
เก็บแต่กระเป๋าเขามาอยู่รถบ่ต้อง
มีคู่เริ่มแล้วเริ่มมีคู่แข่งแล้วนางน้อย
บ่ต้องได้ซื้อหยัง คอยซื้อเขาให้เบิดนะเออความผัน
ทำแบบนั้นคนอยู่นะ
แม่นเด้อ
ดึงดูดคนได้ฉันเนาะโอน
แม่น
อืม เราต้องซื้อเขาเบิดเลยเป็นตู้เสื้อผ้าโทรทัศน์พัดลม เราลงเขียนใช่แล้วมันยังเสียหายต้องต้องรับผิดชอบ
นั่น
แม่นล่ะ
นั่น
ขอกำหนด ต้องเอาก่อนจะเขาผัก สำเนาทะเบียนบ้านมา เลขบัตรประชาชน บ้านเมืองเขาต้องหู้รายละเอียด
บ่มีแล้วเนาะ
มัดจำพร้อม
อยู่บ้านเฮาบ่มี
เขาต้องเห็นแนวนั้น บ่ใช่หรอขึ้นในนี้แล้วเขาสิ่งนี้ไปยำได้ก็ได้ แม่นหรอวะ ต้องมัดจำก่อนสามเดือน
อืม
อืม
ซุ่มรายเดือนได้
สิ่งนี้บ่
สิ่งก็มีเอาหลักหอดผักบัวใบ
ฮะนอกนั้นก็
ผักบัวหั่นบัวอาบน้ำ
อืมผักบัวก็เอาไปดิ
อืม
อืม
น้อย
ฮะ น้ำบ่
อืมน้ำแล้วมั้ย
ของเราก็สิ่งเฮาบ่ฮู้จักว่าเขาสิออกยามใดเด้จ้ะ
บอก
อันนี้เฮาเอาอันบัตรเอาเบอร์เขาไว้คันยังยามเขาออกเฮา
เย็นจ้ะ
อ๋อตัวนี้รถตัวนี้ก็ได้เย็น
มาเขาออก
แต่น้ำเย็นตัวนี้ก็
ยังหน่อยก็มัดจำไว้ก่อนเด้อจ้ะ
ว่าหลักหดบัวมันไปพุ่น
หลักเอาบัวได้พี่น้อง
อืม หลักได้
งามบัวจับกันเนาะจะไปเป็นไผเนาะ
อ๋อ คนรถขี่ขี่รถบักใหญ่มาเด้อเถอะวิโก้พวกมาเช่าของเอเนาะนางน้อย
บอก อืม
เพราะบัดนี้เราผัดบ่ค่อยได้อยู่เนาะ
อันนี้คันมีเครื่องครบนี่เขาสิบอม เอาไปเบิดบ่ของเฮาคันเฮาบ่เฮ็ดละเอียด
กล้องวงจรปิดแต่ว่า
แม่นบ่ ของวงจรปิดเฮาก็ติดเขาจะหน้าปันผักนั่นแหละ
อ่าสิบติดจะหมดผู้ห้อง จะมีคนอยู่เนาะ
อืม
อยู่ทางนาเขาห้องวิทย์แล้วก็จบ
ติดจะห้องติดห้องน้ำพร้อม
ทางหน้าแล้วก็ทางย่างอะแหละ
อืม
มาเลยพี่น้องแล้ว
อย่าเฮ็ดดูแนวนั้นนะ เก็บกินตลอดกินยาว
ดีแล้วมีความฝันนะดีแล้ว
ความฝันอยู่ครับคือสิบ่ได้ดอกกุ้งเลยเบิดดอกเบิดแห้ง
ต่างคนต่างมีแหละกุ้งมันอ่ะ
จักสิพันไปยังเฮือนก็มีแหละ
อืมมันมันบ่มี
มีแต่นั่นนั่นแหละ แบบว่าอาชีพยาวนาน
ความ
เพราะ
ธุรกิจส่วนตัว
ฝัน
เขามีธุรกิจส่วนตัวกันนะ มันคล่องมาได้ค่ะนั่นนี่
คันว่าที่มาให้เปิดห้านเสริมสวยสิบ่เป็น เออไปให้นั่งขายข้าวเปียกก็บ่เป็นอีก ขายบ่ได้ก็บูดถิ่มซะอันน่ะ
มัมบ่ มัมมัม
น้ำข้าวสวยด้วย
อืมขาตัวปะ
อืม
ร้านอาหารก็
กินป่ะ
ต้องมีลูกน้อง
มัมลูกมัม เนี่ยกินแล้ว
กินแล้ว
เนี่ย
ทานลงลงแรง
ไปหาเอ่ยบ่เนี่ย
อืม
พี่ลูกน้ำจะพี่
จานน้ำ
พี่ลูกน้ำจะพี่
บ่นัดเฮ็ดเอาน้อยเดียวนี่ได้หยังคนเท่าไรคน
เอาน้ำจะไม่กินกิน เย็นจัง ได้อยู่บ่ไปคอยเด้อ
อืม
คอยจะไหนสมัคร <laughs> เสิร์ฟจะแบบเดียวเลย
นี่น่าจะหน่อย ลูกจะออกกับเป็นอะไรที่นั่น
คงจะดี
ดิบก่อน
อันนี้
อ่าใช่ก็ได้ กิน
บ่บ่อุบดอก ตามมือหำลูก
หมอหมอนี่ดื้อบ่ปากบ่เว้า
บ่ปานใดเลยใครว่ามันดื้อบ่ธรรมดาเด็กน้อยอันนี้นะ
ยังไม่ดื้อบ่เนี่ย
สำหรับเฮาว่าดื้อแม่ลูกคนแรก
ปูเป้กลัวนี่พี่น้องเอ้ย
จำปูเป้พุ่น ดื้อแท้อันนี้
อันนี้ยังบ่ได้เที่ยวของปูเป้เลยปูเป้นี่ป๊าดโตแบบสมองนี่ใช้งานอยู่ พอเอาตัวนี้น้ำเจ้าแล้วแล้วก็จับเอาอีกอันหนึ่ง พอจับจอกแล้วจับทุกน้ำญาติทุกน้ำแล้วจับถั่วจับบ่วงแบบนี้
คันปล่อยนะมื้อนี้ เล่นเบิดขี้ทงขี้เถ้าทานเถินนะมื้อนี้
อืม
เนาะ
นั่นแหละ
โอ้มีดื้อก่อนนั่นอีกวะ
อิ่มแล้วเด้อวันนี้เด้อ
กลัวหั่นแล้วอันนั้นหั่นน่ะ อันนั้นผู้หญิงน่ะ อันผู้ชายทำไร เนาะอ้น
แต่ว่านนท์ยังบ่ดื้อบ่ได้เนาะ
บ่ดื้อ
บ่ปานใด
บ่ดื้อหรอกอันนี้
ธรรมดานี่นะ
ธรรมดา
อืมครับครับ
ทำพอดีทำจับเขาเอิ้นหยังจับกระปูใส่ของบ่
ปูเสกกระดง
จับกระปูใส่กระด้ง ปูเป้คือกันนั่นแหละเด็กน้อยเฮ็ดได้
กินไปเมื่อยไปเนาะวันนี้ก็มาฝากท้องเฮือนในอ้น
ค่ะไม่ใช่มีแต่อาหารเจ้าทั้งนั้นเลย
ไม่ได้งอนเข่า
เนาะอ้น
เขาก็ไม่ได้หนึ่งจัง
มีแต่อาหารเจ้าทั้งนั้นเลยเลยเนี่ยค่ะยัง
เอาสีมือเจ้าน้องอุตส่าห์ตำสู่น้องกิน ทั้งตำทั้งก้อยเองพี่น้องก้อย ก้อยหอย บ่ได้กินชื่อมือบ่ได้บ่ได้กินชื่อมือจะบ่ได้สองเดือน เกือบลืม
ไว้บัดนี้ก็เพื่อเจ้ามากเกิด
อืมนี่
เกิด พอดีแรกเกิดก็ได้จะมาอีกมัน
อันนั้นเนาะ
มางานกรรมแล้วอบอุ่น
อันนั้นเป็นไงเติร์แล้วมา
มาอบอุ่น พานนท์มาเบิ่งเบิ่งน้อง
ที่มาหลายคนเนาะบอกแพทย์ก็ได้มาแล้วเอื้อยได้ลูกมาอบอุ่นแล้วครบทีม
ครบครบทีมงานเนาะ
อืม
ครบทีม และอบอุ่นกัน
กิ้งกิ้งหาชาวแปงเด้อบ้านพักเด้อ
จองบ่
จอง
บ่มีหมองนอน <laughs> เพื่อนน้อยพี่น้องเอ้ย
เด้ของเฮาเด้ได้อยู่ห้าคนเต็มที่ได้ห้าคน ตอนนี้ยันไปได้เด้
ได้เลย
ตอนดองเซาอ้นนะจนเต็มเลยวันนอนฮะ
ห้าคน
เต็มห้อง
เอาพี่น้องคลิปในการจะได้ขอลาไปก่อนได้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฝากใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้อง
นี่เบิ่งเบิ่ง
ฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์เด้อพี่น้องแล้วก็ช่องน้องสาวนครสวรรค์เขตสามแล้วก็ นางน้อยนางใหญ่สาวผู้ไทยแล้วก็น้อง
ครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อจ้า
มันแบบเปลี่ยนแล้วมั้ง
เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็น้องลุงคนน่ารัก
เอาเอาให้มันกินนะ
ลาไปก่อนเด้อจ้า
น้องนภาคนจิเลียงกาหน้าตาอ้นแล้วก็น้องนัททิเกตน้องบิวทิเกตแล้วก็ พอวันทิเกตแล้วก็
เป็นไลฟ์ช่องนะ
อ้นมหาไซเด้อพี่น้อง
หลายช่องพี่น้องอ่ะหมด
ไลฟ์ช่องเต
รวมทีมเด้อจ้า
หมดทีมงานนะพี่น้องเนาะ
ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย